รู้คำและเข้าใจความหมายของคำ โดยวิธีแจกลูกสะกดคำ ตามมาตราแม่กอกา และมาตราตัวสะกด
วันนี้เสนอคำในมาตราแม่กอกา สระเสียงยาว อักษรกลางผันได้ 5 เสียง มี 4 รูป ดอเด็กผสมกับสระเอ สะกดคำอ่านว่า ดอเอเด ดอเอเดไม้เอก เด ดอเอเดไม้โท เด้ ดอเอเดไม้ตรี เด้ ดอเอเดไม้จัตวา เด ผันเสียงได้ดังนี้ เด เด่ เด้ เด๊ เด๋
คำที่มีความหมายมีสองคำคือ เด เด่ คำว่าเด เป็นคำวิเศษ หมายถึง มากๆ คำว่าเด่ เป็นคำวิเศษ หมายถึง ใช้ประกอบกับคำกริยาบางคำ เพื่อเน้นความหมายว่า ตรง จากหนังสือคู่มือการเรียนการสอนภาษาไทย โดยวิธีแจกลูกสะกดคำ ด้วยความร่วมมือของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และโครงการ Nangsuedee โดยอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุล